อ่ะวันนี้เดินแบบครั้งแรกเลย
มาร่วมกับบอดี้โก
อะไรนะครับ
เป็นการเดินแบบครั้งแรกเลย
ถูกต้องครับเป็นการเดินแบบครั้งแรกครับตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าผมมีผู้เชี่ยวชาญคนนี้เขาเคยเดินแบบมาก่อนเขาสอนผม
เออ คำแนะนำยังไงบ้างคะโค้ชขาให้คำแนะนำยังไง
อะไรครับ
ให้คำแนะนำเจมีไนน์ยังไง
ให้คำแนะนำ
อ๋อไม่ได้เชี่ยวชาญครับ
บ้างผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
<laughs> อย่าเข้าใจผิดครับ
เออ
ก็บอกเจมีไนน์ว่าเดินยังไงก็ได้ เพราะว่าเจมีไนน์หล่ออยู่แล้ว
เออ
โอ้โห เกินไป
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 เกินไปไหม
<laughs>
เป็นไงบ้างคะวันนี้ชุดอันไหนถูกใจบ้าง
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เลือกชุดไปแล้วอันไหนถูกใจยังไงบ้าง
ชุดที่ผมเลือกให้โฟร์ทเนี่ยผมชอบนะแต่จริงๆชุดที่เขาเลือกให้ผมนี่สีสันก็เรียกว่าสะดุดตาของหลายคนเหมือนกันนะสีชมพูกับสีเขียว ใช่ก็เป็น combination ที่ผมไม่เคยใส่มาก่อนแต่ผมจะลองใส่ดูครับ
อืม อืม
แต่แต่ละคนก็รู้ใจกันอยู่พอสมควรเนาะ
ครับ
ว่าใครชอบอะไร
นี่มันสวยทุกตัวครับสวยทุกตัว
กับแบรนด์นี้เห็นบอกว่าเราเป็นเหมือนแบบแฟนแฟนอยู่แล้วเคยใส่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ เออก็ด้วยความที่ผมชอบเล่นกีฬาทางน้ำด้วยแหละผมเล่นอยู่แล้วแล้วผมก็มีใส่เป็นแบบชุดว่ายน้ำของ
อืม
Body Glove อยู่แล้วก็เป็น
อืม
wetsuit อะครับตอนที่ไปดำน้ำ
อืม
ใช่มีเคยใส่อยู่แล้วครับ
โค้ชนะคะ
ครับก็เหมือนกันครับ เวลาเห็นเจมีไนน์ใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าซื้อที่ไหนจะซื้อตาม
อ๋อซื้อตามซื้อตาม <laughs> ให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะ
ครับ
สอบบริ
มาช็อปกัน
ครับก็ฝาก Body Glove ด้วยนะครับ มีชุดให้เลือกซื้อมากมายหลายหลากเลยครับ มีทั้งชุดสวยๆ มีทั้งชุดว่ายน้ำ มีทั้งชุดทำกิจกรรมทางน้ำ แล้วก็ชุดที่ใส่แบบ
รอบกัน
everyday look แบบพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ชุดใส่สบายไม่ร้อน
อ่ะเมื่อกี้เห็นว่าแฟนผม
เมื่อกี้บนเวทีค่ะ พรุ่งนี้จะเปิดกล้องแฟนผมคือ
ครับ ใช
ใช่ครั่บ
เออ
เป็น Our Sky ครับ Our Sky 2
อืม
ใช่ครับก็จะได้คิดถึงบรรยากาศที่ไปทำเขาเรียกว่าอะไรไปถ่ายละครเรื่องแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
จะเปิดกล้องพรุ่งนี้
อืม
ก็ตื่นเต้นมากครับ
อืม
เดี๋ยวกลับไปอ่านบทอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ่านยัง
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหรอ มีอะไรแบบอยาก spoil แฟนๆหน่อยไหม
เออ
ก็คือ Vice เอ้ยไม่เอาดีกว่า
Vice
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ่ะเดี๋ยวรุด
ความ กุ๊กกิ๊กน่ารักมันยังมีมากกว่าเดิมไหมคะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วมันจะมีอยู่แล้วมันจะมีมากกว่าเดิมจะมีอะไรที่ทุกคนแปลกตากันครับ
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม
มีกี่ตอน
อะไรนะครับ
มีกี่
มันจะมี
มีสอง
ตอน
กี่ตอน
มีสองตอน
ตอนครับ
อืมเป็นเหมือนตอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่มันเป็น Our Sky นี่จะเป็นรวมทั้งหมด 8 เรื่องครับทั้งหมดเป็นภาคต่อของเรื่องต่างๆอย่างเช่น
อืม อ๋อเรามารวมกัน
ใช่มีแค่เพื่อนกับเพื่อนมี
อืม
Vice Versa อะไรเงี้ยแล้วมีอีก8เรื่องอะไรเงี้ยครับก็น่าสนุกต้องรอติดตามครับ
อืม เรื่องของเราจะต้องสู้เรื่องอื่นๆได้ใช่ไหมคะสำหรับ
โอ้
แน่นอนนะ
มันสนุกคนละแบบครับ
สนุกแล้ว
เออ
อย่าสู้กันเลยดีกว่า
<laughs> อย่าสู้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้
เดี๋ยวนะเขารุ่นใหญ่กันหมด
ไม่สิของเราต้อง
เราเด็กสุด
ของเราอ๋อรุ่นเล็ก
<laughs> เราถ่อมตัวดีกว่า
ใช่ เราเด็กสุด
ใช่เราเด็กสุด
อย่าเลย
ก็เรียกว่าสนุกคนละแบบดีกว่า
อืม
ของเราจะมีดนตรีมาให้ทุกคนฟังกันแน่นอนครับใช่
ตื่นเต้นไหมคะเห็นบอกว่าแบบว่าห่างไปนานกับได้กลับมาเจอเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งในกองอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ที่จริงไม่ห่างเวลาเรา <laughs> ก็อยู่ๆกันเลยแหละครับเพิ่งจบคอนเสิร์ตไป
ไม่เอาเลย เจอกันบ่อย
อืม
ก็แต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันนาน
อืม
ไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายละครถ่ายซีรีส์ด้วยกัน
บรรยากาศในกองใช่คิดถึงครับ
อืม
ถึงพี่ๆทีมงานครับพี่
ล่าสุดไป outing มาเป็นไงบ้าง
ล่าสุดไป outing มาใช่ครับเมื่อกี้ ร้องก็เสียงหายอยู่เหมือนกันครับ
พอ outing ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า outing ไปตะโกนไปแหกปากที่นั่นมาเรียบร้อยแล้ว
เออ อืม
แต่ว่าสนุกครับสนุกตอนนั้นอะไรยิ้มอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า ยิ้มให้แฟนคลับไง
อ๋อ
มีปัญหาเลย
อ่ะคุณมีอะไรอยากเล่าเรื่อง outing ไหม outing
ใน
โอ้โห
เราแต่งตัวเป็นอะไร
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
เออทำไมไหนเราเล่าความสนุก เล่าความสนุกให้พี่ฟังหน่อยว่ามันสนุกกันขนาดไหนเสียงถึงหายไป
เดี๋ยวตามไปดูในทวิตเตอร์ครับ มีหลุด
ทวิตเตอร์เต็มเต็มตึมไปหมด
พี่มาร์กเนี่ยบอกเลยตัวตึงมากๆพี่มาร์กเนี่ยโอ้โหผมไม่คิดว่าเขาจะหลุดเขาเรียกว่าอะไรขนาดนั้น
เออ
กอลัม
เขาแต่งตัวเป็นกอลัมน์แล้วน่ากลัวมากผมจำเขาไม่ได้เลยตอนผมเจอเขา จริงๆมีเรื่องราวมากมายครับขยับไปข้างล่าง
ใครตัวตึงที่สุด
พี่มาร์คครับ
ให้พี่มาร์ค
โฟกัสพี่มาร์กเลย
พี่มาร์คนี่ถือว่า MVP ทั้ง2วันที่เราไปเลย
อืม
แบบตอนกลางคืนนี่เขาเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งกอลัมน์เป็นทุกอย่างให้เราแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่
ใช่แต่ว่าเราก็แต่งตัวมาเป็นบางระจันมาเป็นแก๊งแฟนผมเป็นบางระจันแต่ว่าพี่มาร์คเนี่ยเขาอยากเป็นกอลัมน์จริงๆเขาบอกว่าเขาวางแผนอันนี้มานานแล้ว
อืม เออ เออ
ผมก็อ่ะ กอลัมน์กอลัมน์ก็กอลัมน์ผมอยากดูเหมือนกัน
อืม
ใช่ก็ได้เจอ
แต่พอเห็นแล้วเซอร์ไพรส์เลยไหมพอเห็น
พอเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะไปสุดขนาดนั้น
เออ ไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น
มีทาฟันด้วยนะ
เออ
ฟันแบบฟันดำด้วย <laughs> ใช่เซอร์ไพรส์ครับแล้วก็มีตำนานมากมายที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเอา
อืม
วิกของซิซี่มาใส่ นั่นเราก็แปลงกายเป็นผู้หญิงสักชั่วขณะหนึ่ง
อืม
ก็แปลกใหม่ดีครับ
สนุกสนุกขนาดไหนคะกับทริปนี้
<laughs> สนุก
เพราะว่าเหมือนพี่วินนี่เขาชอบเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับยุคเก่า
อืม
ชอบยุคเก่า
ชอบชอบ period ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยพี่วินนี่เขาชอบพูดคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเดินไปเขาเดินมาเขาจะพูดคำโบราณ
เขาจะมีแบบคำประจำเขา
ไม่ต้องพูดดีกว่าใช่
เอา
คำประจำของเขา
เขาไม่ใช่ว่า ใช่ก็เวลาก็เลยเออทำไมไม่เอาบางระจันไปเลยเพราะว่าเขาชอบคำโบราณ
เออ
ก็ให้เขาแต่งเป็นหัวหน้าทัพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นลูกน้องของเขา
เออ ถูกต้อง
ใช่ก็เริ่มมาจากพี่วินนี่
แล้วด้วยความที่บางระจันเป็นแก๊งอยู่แล้วด้วยเราก็เป็นแก๊งเหมือนกันก็นี่แหละครับไปเป็นแก๊งเลยครับ
รอย แทททูออกหรือยัง
ไหน
ออกแล้วออกแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วออกแล้วออกแล้วไม่มี
เดี๋ยว โอเค
ไม่มีไม่มีขัดแล้วขัดเรียบร้อยใช้สกอตไบรท์ขัดแล้วนะครับ
ไม่ที่จริงอ่ะผมอาบแป๊บเดียวอ่ะผมถูแป๊บเดียวออกเลยนะ
คุณใช้อะไรถู
ผมใช้น้ำเปล่าๆถูว่าน้ำร้อน
น้ำร้อนเลยเหรอ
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 ใช่ไม่ใช่น้ำอุ่นในฝักบัว
อะไร อ่า
จริงเหรอ
จริงคุณไม่อาบน้ำหรือเปล่าเอาจริง
ผม
ขนาดกางเกงคุณยังใส่มา3 วัน
3 วัน
ทำไมไหนเราชี้แจงหน่อยว่าทำไม
อันนี้ต้องแถลงไขก่อน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อยากจะให้เห็นอะอยากให้อินเสิร์ตภาพมากเลยกางเกง
ทำไมทำไม
มีภาพอยู่แล้วแหละบอกเลยเต็มทวิตเตอร์เลย
คุณ กางเกงคุณจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นกางเกงยีนขาสั้นใช่ป่ะ
ในกางเกงยีนขาสั้น
แล้วคุณก็จะผูกอะไรไว้ข้างหลังไม่รู้เหมือนกันคุณผูกอะไรไว้
อ่ะ มัน
อาจจะมีนายชี้แจงค่ะ
ด้วยความที่กางเกงเนี่ยมันหลวม
อืม
อ่า
จริงๆตอนแรกผมเตรียมเข็มขัดไปแล้วแต่ว่าเข็มขัดเนี่ยตอนปาร์ตี้เนี่ยผมเหยียบไป พัง
อ๋อ
ไอ้ตรงหัวมันอ่ะมันล็อกไม่ได้แล้ว
ก็เลย DIY เพราะว่า
ผมก็เลย DIY
เวลาเสียบได้เลยผมเห็นอะมันเสียบได้เลยฮะ
เอาสายชาร์จมา อะไรเสียบได้เลย
มันเสียบแบบเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาแล้วก็เสียบเข้าชาร์จได้เลย
อันนั้นผมไม่ได้คิดถึง
อ๋อ
ตรงนั้นแต่ว่าผมแค่แบบเอามา DIY ก่อนเพราะว่าตอนนั้นกางเกงจะหลุด
อืม
ก็เลยเอาสายชาร์จมาผูกไว้ข้างหลังเป็นเข็มขัดแทน
ตกลงคุณได้อาบน้ำไหมเอาดี
ผมตกลงผมได้อาบน้ำคุณจะบ้าเหรอ
อ๋อ
ผมอาบน้ำทุกวันแต่ว่าผมแค่จริงๆผมเตรียมกางเกงไปสองตัวด้วย
โอเค
เออ
แต่ว่ากางเกงอีกตัวนึงอ่ะมันเลอะน้ำที่ผมไปว่ายน้ำมา
อืม
แล้วผมแบบเอามาวางไว้แล้วมันไปทับกางเกงตัวนั้นแล้วกางเกงตัวนั้นเป็นสีขาว
ได้เดี๋ยวผมซื้อกางเกง Body Glove ให้
เออ
เอ้ย
ดีป่ะ สุดยอดนี่เลยขายของด้วย
ขายของ ขายของ
แต่แน่นอนว่าผมอาบน้ำนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยว่างๆแล้วกลับมาจาก outing แล้วผมขัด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 ด้วยสกอตไบรท์ออกละ
สกอตไบรท์เลยเหรอ
ใช่สกอตไบรท์สกอตไบรท์
สกอตไบรท์เลยเหรอ โอเค
แต่ละคนคนนั้นน้ำร้อนคนนี้สะกดไป
เนี่ยแดงเลยเนี่ยแดงไม่รู้อะแต่ว่าผมขัดด้วยสกอตไบรท์เพราะว่าสบู่ธรรมดาไม่ออก
ได้เดี๋ยววันหลังผมช่วยขัดให้ได้
อ่าอะไรฮะ
เดี๋ยวมันจะได้ออกไง
เหรอ
คุณจะได้ไม่เจ็บไงผมสงสารคุณ
อ๋อเหรอ
เออ
<laughs> แต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยนะว่ารอยสักของวินนี่ที่เป็นไก่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะเอาออกยังไง
ใช่จริงๆเขาจะถูยังไงผมว่าเขา
เออ อาจจะถูไม่ถึงนะ
กลับไปนะ
แต่ว่าอาจจะมีสตางค์ช่วยอยู่แล้ว
ได้
เอ้ยบ้าจริงเหรอเออนั่นแหละ
โอเคเอาเมื่อกี้เขาถามคำถามคืออะไร
พี่เขา ดังนั้นพี่กลับไป
อ่ะล่าสุดไปกับ
meeting ที่กัมพูชา
เป็นไงบ้าง
meeting
เออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่คงงงเนาะเมื่อกี้เราพูดยาวไป
เออ
meeting กัมพูชาแฟนๆน่ารักมากๆแฟนๆกัมพูชาน่ารักมากครับให้การตอบรับเขาเรียกว่าอะไรมารอที่สนามบินกันเยอะมากครับอบอุ่นมากเหมือน
ที่พากลับมานิดนึงเออ อืม
แฟนๆกัมพูชาที่เขาผมว่าเขาเก่งมากเขาพูดทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้ง
อืม อืม
ภาษาไทยพูดภาษาไทยชัดมาก
ภาษาไทยได้ และภาษากัมพูชาใช่ครับ
อืม
ที่ผมยังอึ้งตรงนี้อยู่เลยครับใช่
อืมใช่ใช่
เขามีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหม
มี
มี
โปรเจกต์
เป็น โปรเจกต์ครับโปรเจกต์ข้างหลังแบบ ฉายบนจอ
อืม
ใช่แล้วก็มีเขียนซับไตเติลมา
อืม
แล้วคือพวกผมเนี่ยแบบเหมือนจออยู่ตรงเนี้ยแล้วจอมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วพวกผมก็ยืนอยู่ใกล้จอมาก
อืม อืม
ซับไตเติลก็ใหญ่ ผมก็เลยต้องอ่านแบบ
อ่านไม่ อ่านไม่พอ
อ่านแบบไล่เรียงตาม
เจม เจมว่าแฟนคลับเขางงว่าทำไมเราพูดเยอะอะไรขนาดนี้คำถามประโยค
<laughs> ไม่เราเล่าเรื่องไงเราไม่ได้เจอเราไม่ได้พูดอย่างนี้นาน
เราพูดเก่งเหรอเราไม่ได้อ๋อเราไม่ได้พูดแบบนี้นาน เออเราเก็บกด
เก็บกดใช่เก็บกดมาจาก
โอเคเราก็เลย
outing นั่นแหละ
ครับขอ
อืม
อ่ะ
อนุญาตพูดนะครับ
ความรู้สึกนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่ได้เห็นโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับดีใจไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยครับใช่
อืม อืม
ก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆกัมพูชาด้วยที่ไปที่นั่นมีแบบแฟนจีนญี่ปุ่น เกาหลี
อืม
อเมริกาก็มา
ก็คือไปกัมพูชาเพื่อจะมาเจอเรา
อินโดฟิลิปปินส์กัมพูชาใช่
ทุกคนก็คือ
มีแฟนบางคนแฟนจากไทยก็มา
เสื้อสเดย์ผม
សួស្តីเหรอ
เสื้อสเดย์
เออจุ๊บเนียอะไรนะ
จุ๊บคะแนนชับๆนี่
เออ
อี บองสลางโอน
I love นี่ เอ้ย
เก่งอะผมเก่งมากเลยอะจริงๆอ่ะ
โหแป๊บนึงนะ ทำไมถึงตอนนั้นอะจำไม่ได้แต่ตอนนี้มาจำได้
ผมเก่งผมเก่งปะผมเก่งเก่งเก่ง
เออชมตัวเองซะแล้วปล่อยเข้าไป ครับ
แฟนมีต
ครับบองสลาง ได้ครับจะมีแน่นอนครับมีไปญี่ปุ่นเอ้ย
มีบอกแล้วเขาบอกแล้ว
โอเค เก็บก่อนโดน
แล้วก็อีกอื่นอีกเนาะ
มีไปที่ญี่ปุ่นมี
เกาหลี เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่าง
แป๊บนึง
เกาหลี
เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่างเฉยๆ
เอาก็เรียกว่าอีกมีอีกหลายประเทศละกันเนาะ
ใช่มีอีกหลายประเทศให้เราติดตามครับ
ใช่ใช่
ล่าสุดมันเหมือนแบบมีดราม่านิดนึงคือเหมือนแบบแฟนคลับแบบตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สนามบินที่
อ๋อ
ที่รถ
แบบ ที่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบว่าเขาบอกว่าแบบ
อ๋อเหรอครับอ่า
เราแบบไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวของพวกเราเลย
อ่า ก็เอาจริงๆผมเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจแหละว่าเอออยากมาหาอยากมา support อยากมาแบบอยากมาเห็นแล้วอยากมาเจอเราเพราะว่าก็ไม่ได้เจอกันแบบที่กัมพูชานี่บางคนก็ไม่ได้เจอง่ายๆเพราะว่าเอออยู่ที่กัมพูชาเราอยู่ไทยเนาะก็เข้าใจแหละว่าเออบางคนก็อยากจะเจออะไรอย่างงี้แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นพวกเราเหนื่อยด้วยแหละแล้วผมก็หลับแบบอ่ะเดินล่องลอยไม่รู้ตัว
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณที่ชอบและติดตามครับก็ให้พื้นที่กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณที่มาแบบมาคอยติดตามอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่เรื่องแบบความเป็นส่วนตัวของพวกเราแต่เรื่องความปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าเวลาแบบ
อืม
นั่งรถตู้อะไรเงี้ยเวลาคนตามไปเดี๋ยวมันเหยียบเท้าเดี๋ยว
เออวิ่ง อืม
เวลาคนมามุงเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะล้มทับกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วย
รถเยอะ
จริงๆมีเยอะไหมคะอะไรแบบคนที่ไปตามเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย หรือว่าแค่บางส่วนหรือยังไง
ก็
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เรามีวิธีเตือนแฟนๆยังไงบ้างไหมคะหรือแบบ
ก็เดี๋ยวพี่ยุ้ยเขาก็จะ
พี่ยุ้ยจะ
ใช่
ทางค่ายทางค่า
ช่วย
<laughs> เราโยนพี่
ย
คอยจัดการ
ยุ้ยแล้วเหรอ
ทางค่าย
ไม่ใช่คอยช่วยจัดการอะไร
อ่าใช่
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้พอเราเพิ่งเป็นหน้าใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเออเราต้องทำตัวยังไงเราต้องปฏิบัติอะไรยังไงต่อแฟนคลับที่มาเดินตามเรา
จริงๆอืม
แต่ว่าผมรู้สึกดีใจนะ ดีใจเลยใช่
แต่ห่วงความปลอดภัยของเขา
ใช่ห่วง
ก็มาเจอกันในงานอีเวนต์อย่างนี้ดีกว่า
เจอกันในงานดีกว่า
ใช่ก็มาเจอกันในงานนี้ดีกว่าครับใช่เราจะได้แบบบ๊ายบายทุกคนอย่างเต็มภาคภูมินี่ไงน่ารัก
เต็ม
เอ๊ะ
เต็มภาคภูมิเลยเหรอ
โอมสุราโอน
แป๊บนึงที่นี่ที่ไทย
อ๋อใช่เหรอ
สวัสดีครับพูด
สอนภาษาไทยลูก
เผื่อมีแฟนคลับกัมพูชาดูอยู่ไง
อ่าอ๋ออ่า
แฟนๆแบบยกให้เป็นแบบห้างแตกไปแล้วจิ๋วของเขา
อ๋อห้างแตกครับ
ห้างแตก
เป็นไง
ไปทุกที่ห้างแตกทุกที่เขาบอก
เป้งไหม
จริงเหรอ อะไรนะ
เป้งเลยไหม
เปงนี่คืออะไรเสียง
แตก
แตกเลย
ห้างแตก โอ้แย่แล้วถ้าห้างแตกเป็นเปงนี่กลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
เอ้ย ทำไมมันเปราะบางเช่นนี้ แต่ เออห้างไม่แตกหรอครับแตกไหม
แตกอยู่นะพี่เขา
แตกเหรอ
เต็มทุกชั้น
ยากอยู่
แต่คนมาดูเยอะก็ดีใจครับใช่คนมาให้กำลังใจคนมา support คนมาดูเราร้องเพลงมาดูเราพูดแบบไม่มีสาระแบบนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับที่ทนกับพวกเรามาได้นานขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันหล่นพอดี
อ๋อโอเค
โอเคครับ โอเค
โอเค
โอเค very good
โอเค
น่าจะ พอ
very good.